สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
Toyota Crown เปิดตัวครั้งแรกในปี 1955 ในฐานะที่เป็นรถยนต์นั่งแบบ Mass Production รุ่นแรกของโตโยต้า จวบจนถึงปัจจุบันก็นับเป็นเวลากว่า 67 ปีแล้ว ที่ชื่อของ Crown เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายทั่วโลก และก่อนหน้านี้ All New Toyota Crown 2023 ใหม่ ถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการในสหรัฐอเมริกา พร้อมดีไซน์ที่ถอดแบบมาจาก Crown Crossover ที่วางจำหน่ายในประเทศญี่ปุ่น พ่วงขุมพลังไฮบริดเทอร์โบขนาด 2.4 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 340 แรงม้า โดย Toyota Crown 2023 ใหม่ ถูกพัฒนาขึ้นบนแพลตฟอร์ม TNGA-K พร้อมยกตัวถังสูงแบบ Crossover ซึ่ง Toyota ระบุว่าจะมอบความสบายในการขับขี่แบบเดียวกับรถซีดาน และในปัจจุบัน Toyota Crown โฉมใหม่ ซึ่งครอบคลุมตัวถังซีดาน แฮชแบ็ก คูเป้ และครอสโอเวอร์ มีเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบไฮบริดขนาด 2.4 ลิตร และเบนซินขนาด 2.5 ลิตร แต่อนาคตอันใกล้นี้มีแผนจะเสริมปลั๊กอินไฮบริดเข้ามาอีกด้วย ซึ่งในตอนนี้ดูเหมือนว่า โตโยต้ากำลังเตรียมเสริมเครื่องยนต์ปลั๊กอินไฮบริดหรือ Prime PHEV ในรถยนต์ Toyota Crown รุ่นใหม่ หลังจากเปิดตัวเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2022 ในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งข้อมูลดังกล่าวนั้นมาจากการสัมภาษณ์ของคุณอากิโอะ โทโยดะ ประธานและ CEO ของโตโยต้าระหว่างการประชุมตัวแทนจำหน่ายของผู้ผลิตรถยนต์ที่ลาสเวกัสในสัปดาห์นี้ นอกจากนี้อาจจะมีการหยิบยกขุมพลังปลั๊กอินไฮบริดจาก Toyota Harrier ที่เพิ่งเปิดตัวไป ได้แก่เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบขนาด 2.5 ลิตร ที่ให้กำลัง 177 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิด 219 นิวตันเมตร ที่ 3,600 รอบต่อนาที พร้อมมอเตอร์หน้าที่ให้กำลังสูงสุด 180 แรงม้า แรงบิด 270 นิวตันเมตร และมอเตอร์หลังที่ให้กำลังสูงสุด 54 แรงม้า แรงบิด 121 นิวตันเมตร ซึ่งเมื่อเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า จะให้กำลัง 305 แรงม้า มาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 18.1 กิโลวัตต์อาวที่สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ถึงระยะทาง 93 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ตามมาตรฐาน WLTC พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ E4 ทั้งนี้ Toyota Crown 2023 เองก็มีเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบไฮบริดขนาด 2.4 ลิตร และเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.5 ลิตรอยู่ โดยที่เครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.4 ลิตรเทอร์โบชาร์จจะให้กำลังสูงสุด 272 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 460 นิวตันเมตร ที่ 2,000 ถึง 3,000 รอบต่อนาที และเมื่อทำงานร่วมกับระบบไฮบริดจะให้กำลังถึง 83 แรงม้า แรงบิด 292 นิวตันเมตร ร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าจะให้กำลังสูงสุด 349 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 550 นิวตันเมตร โดยส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด Direct Shift และมีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ยอยู่ที่ 15.7 กิโลเมตรต่อลิตร ตามมาตรฐาน WLTC พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อไฟฟ้าแบบ E4 Advanced และอีกหนึ่งขุมพลังคือเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบขนาด 2.5 ลิตร ที่ให้กำลังสูงสุด 186 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 221 นิวตันเมตร ที่ 3,800 รอบถึง 5,400 รอบต่อนาที เมื่อทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว จะให้กำลัง 88 แรงม้า แรงบิด 202 นิวตันเมตร และ 40 แรงม้า แรงบิด 121 นิวตันเมตร และเมื่อเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า จะได้พละกำลังรวม 234 แรงม้า พร้อมเกียร์อัตโนมัติ ECVT และแบตเตอรี่ไบโพล่านิกเกิลไฮโดรเจน พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ E4 และมีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ยอยู่ที่ 16.1 กิโลเมตรต่อลิตร ตามมาตรฐาน WLTC และในตอนนี้ โตโยต้าเองน่าจะอยู่ระหว่างการพัฒนา Toyota Crown เวอร์ชัน Plug-in Hybrid และไม่แน่เราอาจจะได้เห็น Toyota Crown PHEV ในเร็วนี้ ซึ่งเราคงต้องติดตามกันต่อไปครับ และหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ